ครับสวัสดีครับ <coughs> นี่ตื่นแต่เช้าครับ ก็ จริงๆแล้วก็เพิ่งจะได้นอนนะครับได้นอนสักชั่วโมงหนึ่งนะครับก็ออกเวรมานะครับก็ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับ ที่พัก นะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่า อยาก ในเมื่อวันสงกรานต์เราไม่ได้ไปทำบุญที่ไหนนะครับไม่ได้ไปทำบุญที่ไหน เรามีความรู้สึกว่าอยากจะ ได้บุญนะครับอยากจะ สะสมบุญบ้างนะครับก็มีความตั้งใจว่าเดี๋ยววันนี้จะไปช่วย ทำความสะอาดนะครับที่วัดนะครับก็ มีงานอะไรก็จะทำนะครับก็ น่าจะเป็นการ กวาดลานมากกว่านะครับเป็นการกวาดลานมากกว่าก็เพราะว่า เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับก็มีงานประจำปีที่วัดนะครับแล้วก็เพิ่งจะ เลิกงานไป <coughs> คงจะเหลือเศษขยะ มูลฝอยอะไรมากมายทิ้งไว้ นะครับพอสมควรแม้ก็จะกวาดแล้วก็ มี เจ้าหน้าที่เทศบาลมากวาดไปบ้างก็น่าจะ ยังเหลืออยู่นะครับว่าวันนี้ก็ตั้งใจจะไปช่วย งานที่ อยากจะสะสมบุญนะครับอยากจะไป บำเพ็ญตนให้เป็น ประโยชน์บ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็เริ่มจะเดินทางนะครับก็มีความรู้สึก ผมชงกาแฟมานะครับ นะครับเดินทางเลยครับ FC ครับก็มีความตั้งใจว่าจะไป กวาดลานหน้าวัด ก็ จะไม่แวะ ที่พักนะครับก็จะไปทำงานเลยจะไปกวาดลานเลยนะครับ อากาศมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับฝนจะตกบ้าง แดดจะออกบ้างนะครับ วันหนึ่งก็ ตอนสายๆก็เริ่มร้อนจัดนะครับแล้วก็ พอตอนบ่ายตอนเย็นนะครับอากาศก็จะเย็นจัดนะครับฝนก็จะตกประมาณนี้ ก็ร่างกายก็ ปรับเปลี่ยนสภาพไม่ค่อยทันนะครับ ก็กำลังเดินทางนะครับ จริงๆแล้วออกเวรมาก็จะต้องกลับที่พักนะครับ ก็วันนี้ก็มีความรู้สึกว่า สงกรานต์ผ่านมาก็ไม่ได้กลับ ไปบ้านหาครอบครัวนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปทำบุญ นะครับวันนี้ก็ออกเวรมาก็เลยตั้งใจว่า จะ ไปวัดนะครับ ก็เมื่อที่ผ่านมา2 วันก็มีงานประจำปีนะครับ ประมาณ10 วัน50 วัน 10 คืนประมาณนี้แล้วก็ น่าจะมี เศษขยะ ตำลานวัดน่าจะอยู่เหลืออยู่เยอะแล้วครับ ก็จะไปกวาดลานแล้วกันวันนี้นะครับก็จะไปกวาดลานแล้วกัน ก็สักชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับแล้วค่อยกลับมา ดูแลตัวเองนะครับพักผ่อน แล้ว ตอนเย็นก็จะได้ไปเข้าเวรต่อนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ ก็จะเดินทาง ผ่านบ้านพัก มาแล้วนะครับก็ ตั้งใจจะไปวัดนะครับก็ ไปบำเพ็ญตนให้ มีประโยชน์ให้เป็นประโยชน์บ้าง <laughs> นะครับในเมื่อว่าไม่มีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญที่ไหนนะครับ ก็เนื่องด้วยว่า เราไม่ได้อยู่ บ้านนะครับอยู่ที่ทำงานนะครับแล้วก็ ไม่มี อะไรพร้อมที่เราจะได้ไปทำบุญ นะครับวันสำคัญนะครับคือวันสงกรานต์ ก็ นี่ก็หลังสงกรานต์แล้วนะครับวันนี้ก็วันจันทร์ แล้วก็ ใกล้ถึงวัดแล้วครับ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ ก็ไม่มีเมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยนะครับเพราะว่า ขมักเขม้นอยู่กับงานแล้วมันไม่มีเวลาเป็น ส่วนตัวนะครับก็ในเมื่อเวลางานเรา เล่นโทรศัพท์ไม่ได้นะครับเพราะว่า เป็นงานที่เราต้องรับผิดชอบเยอะ นะครับเกี่ยวกับขบวนรถนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา ไม่มีสมาธิในการทำงานแล้วงานก็ จะผิดพลาดนะครับ ก็ไม่มีโอกาสจะได้เล่น ไม่มีโอกาสที่จะถ่ายคลิปทำคลิปอะไรเลยนะครับเพราะว่าเจ้านายก็กวดขันนะครับ <coughs> เช้านี้ก็เลย ตั้งใจว่า จะไปกวาดลานวัดนะครับแล้วก็ได้ทำคลิป นะครับให้ FC ดูบ้างนะครับ ก็ยอดซับก็ยังน้อยอยู่นะครับขึ้นช้านะครับเพราะว่าไม่ได้ มีเวลาที่จะ ทักทายปราศัยกับ FC สักเท่าไหร่นะครับ ก็ถึงวัดแล้วครับถึงวัดแล้วครับ ถึงวัดแล้วครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ สวัสดีครับ เราต้อนรับสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ มาหาที่จอดรถนะครับเดี๋ยวก็จะต้องขอไม้กวาด นะครับ พระ ขอไม้กวาดนะครับเดี๋ยว จะบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์สักหน่อยนะครับก็จะกวาดลาน วัดบ้างนะครับสัก 2-3 ชั่วโมง นะครับเศษขยะยังมีอยู่นะเห็นไหมครับ FC เราได้กวาดแล้ว นะครับ ขยะก็ยังมีอยู่เยอะนะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ก็ออกเวรมาก็จะโทรมๆทุกวันนะครับ ขยะก็ยังอยู่เยอะนะครับ ที่จอดรถนะครับ ถึง วัดแล้วครับ ก็เดี๋ยว ไปหาอุปกรณ์นะครับการทำความสะอาดก่อนนะครับก็ ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวถ้ายังไงมีโอกาสได้ตั้งกล้องถ่ายตอน ทำงาน นะครับ ที่วัดอาจจะเป็นการกวาดลานอะไรประมาณนี้นะครับก็ จะ ถ่ายทำคลิปให้ FC ดูแล้วกันนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อน ไปหาอุปกรณ์ก่อนนะครับไปถามพระดูก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ